เช้าของวันธรรมดาวันหนึ่ง มิว เด็กชายขี้เศร้ายังนอนอยู่บนเตียงของเขา แม่เข้ามาปลุกเขาแล้วบอกเขาว่าตื่นไปโรงเรียนได้แล้ว เพราะวันนี้คือวันเปิดเรียน มิวตกใจแล้วรีบแต่งตัวและวิ่งเพื่อไปโรงเรียน เมื่อมาถึงโรงเรียนก็พบว่าตัวเองนั้นใส่รองเท้าผิดข้าง เพื่อนๆต่างพากันล้อเขา รวมถึงเปียกเด็กชายตัวเล็กหัวแหลม เขาอายต่อหน้าผู้หญิงที่เขาแอบชอบ ระฆังของโรงเรียนดังขึ้นมิวเข้าแถวหน้าเสาธงและเข้าห้องเรียน ครูมดเดินเข้ามาในชั้นเรียน พร้อมถามถึงการบ้านที่ให้ก่อนปิดเทอม มิวลืมทำการบ้านจึงบอกครูไปว่า การบ้านถูกเอเลี่ยนขโมยไป นักเรียนในห้องต่างพากันหัวเราะเขา ครูมดจึงลงโทษเขาด้วยการให้ทำความสะอาดห้องหลังเลิกเรียน เขาทำหน้าเซ็งที่วันเปิดเทอมวันแรกก็ต้องกลับบ้านช้า เขาทำความสะอาดไปเรื่อย จนถึงโต๊ะไม้เก่าๆหลังห้อง ใต้โต๊ะมีสมุดประหลาดปกเก่าๆ เขาหยิบออกมาดู และเปิดมันด้วยความอยากรู้อยากเห็น มิวชอบสมุดบันทึกเล่มนี้ หลังทำความสะอาดเสร็จ เขาจึงถือมันกลับบ้านด้วย ขณะเดียวกันก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแอบดูเขาอยู่ไกลๆ มิวไม่รู้เลยว่าสมุดเก่าเล่มนี้เป็นของใครกันแน่ แต่มีบางสิ่งดึงดูดเขาให้เก็บมันมา วันรุ่งขึ้นเขาไปเรียนตามปกติ เปียกแอบมองเขาอยู่ที่มุมหนึ่งของอาคาร มิวหยิบสมุดเก่าออกมาดูด้วยความสงสัย เปียกที่แอบดูเขาอยู่ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เปียกเดินเนียนๆมาทักทายมิว มิวตกใจมาก เขารีบเก็บสมุดเก่าเล่มนั้นเข้ากระเป๋าของเขา เปียกนั่งลงและชวนมิวคุยไปเรื่อยๆ แต่สายตาเขาจับจ้องไปที่กระเป๋าของมิวตลอดเวลา มิวรู้ว่าเขาไม่สามารถเลี่ยงความสนใจของเปียกได้ เขามึงเปิดกระเป๋าให้เปียกดู และบอกว่าเป็นสมุดวาดรูปเล่นเท่านั้น เปียกไม่ค่อยเชื่อมิว แต่เขาก็ยอมเดินจากไป มิวเปิดดูสมุดลึกลับอีกรอบ ปรากฏแผนที่บางอย่าง เขานั่งคิดว่ามันคือที่ไหนกันแน่ มิวคิดว่าหรือนี่คือลายแทงสมบัติ เขาจึงตัดสินใจว่าเขาจะไปที่นั้น เปียกที่แกล้งเดินออกไปก็พุ่งเข้ามาดึงตัวมิว เปียกวาดแผนที่ของโรงเรียนทั้งหมดขึ้นมา เขารู้ว่ามันคือแผนที่ไปห้องสมุดร้าง และบอกมิวว่าเขาจะไปด้วย ทันใดนั้นมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เขาไม่คุ้นหน้ายืนมองเขาจากด้านหลัง เปียกหันไปมองเธอแล้วถามว่าเธอเป็นนักเรียนใหม่หรอ เธอไม่ได้พูดอะไรแล้วเธอก็หันหลังเดินลับไปที่โถงทางเดิน ทิ้งให้เด็กชายทั้งสองนั่งสงสัยว่าเธอเป็นใคร ตกเย็นหลังเลิกเรียนพวกเขาเดินไปที่ห้องสมุดร้างหลังโรงเรียน เปียกชวนเด็กชายตัวใหญ่ขี้กลัวมาด้วยเขาชื่อว่าไผ่ เปียกหันไปบอกไผ่ว่าเขาจะพาไปหาของกินอร่อยๆ มิวกลุ้มใจเมื่อเห็นทั้งสองคนที่ไม่น่าพึ่งพาได้ พวกเขามาถึงที่หน้าประตูห้องสมุดเก่า เปียกแนบหูไปฟัง ทุกอย่างเงียบสนิท ไผ่เริ่มรู้สึกกลัวและสงสัยว่าเพื่อนพาเขามาทำอะไรกันแน่ มิวตัดสินใจเปิดเข้าไป ภายในเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ พวกเขาเดินไปถึงกลางห้อง มิวมองสำรวจรอบๆตัว หาสิ่งที่จะเป็นสมบัติหรืออะไรก็ตาม เปียกดูตำแหน่งในแผนที่และเขาเริ่มใช้ไม้บรรทัดเคาะไปที่พื้นไม้ ไผ่มองไปที่เพื่อนๆแล้วถาม นี่พวกนายจะทำอะไรกัน เปียกตะโกนเรียกทุกคน ตรงนี้มีอะไรแปลกๆ สมบัติอยู่ที่นี่แน่ๆ มิวปัดฝุ่นจากพื้นเจอประตูที่พื้นไม้ เปียกส่งไม้บรรทัดให้งัดเปิดมันออกมา หลังจากที่งัดออกมาพวกเขาเจอกล่องเหล็กปริศนาใต้พื้นไม้ ทั้งสามคนมองด้วยความสนใจว่าอะไรอยู่ในกล่อง มิวเปิดกล่องออกมา ทั้งสามคนเข้ามามุงกันที่กล่อง พวกเขาเจอหนังสือโบราณ มิวหยิบออกมาจากกล่อง เด็กทั้งสามคนให้ความสนใจอยู่พักหนึ่ง ก่อนเปียกจะพูดว่ามันขายได้หรือเปล่า ขณะเดียวกันที่มุมห้องก็มีเสียงแปลกๆดังขี้นอก เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างหลังพวกเขา เปียกสะดุ้ง พวกเขาหันไปพร้อมกันแต่ทุกอย่างกลับปกติ ไผ่กลัวมาก และขอให้ทุกคนพาเขาออกจากที่นี่ พวกเขาจึงออกมาและเดินกลับบ้าน มิวก้มหน้ามองที่พื้นสังเกตเห็นเงาบางอย่างเดินตามเขามา เขาหยุดเดินและยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เปียกหันมาถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า มิวตอบกลับอย่างซึมๆว่าไม่มีอะไร พวกเขาเดินก่อนจะแยกไปบ้านใครบ้านมัน พบค่ำมิวนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียง เขาได้ยินเสียงแปลกจึงเดินไปดูที่ริมหน้าต่าง มิวเห็นกระดาษแปลกๆติดอยู่บริเวณรั้วบ้านของเขา เขาสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ มิวหยิบไฟฉายจากลิ้นชักและวิ่งออกไปดู เขาเดินตรงไปที่กระดาษแผ่นนั้นและส่องไฟฉายเข้าไป มีข้อความปรากฏขึ้นว่า อย่ากลับไปคนเดียว เขาคิดว่าเปียกอาจจะเป็นคนแกล้งให้เขากลัว เขาเดินกลับมาที่หน้าบ้าน มีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ที่พงหญ้า มิวฉายไฟไปทั่วบริเวณ เขาเริ่มรู้สึกกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา เขารีบเข้าบ้านและปิดประตู แต่เขายังคอยแอบมองจากช่องทางประตูเล็กๆ วันรุ่งขึ้นมิวมาเรียนตามปกติ แต่ในใจเขาคิดถึงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา เขาเปิดสมุดลึกลับอีกครั้งมีข้อความบางอย่างที่อ่านไม่ออก แต่เขาสังเกตว่ามันเป็นลายมือของเขาเอง เขาไม่ได้เขียนข้อความนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ครูเรียกมิวแต่เขาไม่ได้ตอบกลับและนั่งซึมจนหมดวัน ถึงช่วงเวลาค่ำ เขากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่เตียง จู่ๆเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ และเดินไปเปิดสมุดบันทึก เขาหยิบดินสอและเขียนข้อความบางอย่าง กลับมาก่อนวันพุธ เขาตกใจชักมือออกเขามั่นใจแล้วว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติจากสมุดเล่มนี้ วันต่อมามิวนั่งใต้ต้นไม้อย่างใจลอยอยู่คนเดียว เปียกและไผ่เดินเข้ามานั่งข้างๆเขาพร้อมถือถุงขนมมาด้วย มิวเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆทั้งหมดที่เกิดกับเขา เปียกและไผ่ตกใจมาก ที่นั่นน่ากลัวมากไผ่พูด มิวบอกเพื่อนว่าเขาจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง เปียกคิดว่ามิวเพี้ยนไปแล้ว เขาพูดเบาๆกับตัวเอง เปียกหันมองหน้ากับไผ่ พวกเขาพยักหน้าเหมือนกับทุกคนเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไร ไผ่หยิบขนมขึ้นมาแบ่งให้ทุกคนแล้วบอกว่า กินสกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ทั้งสามคนนั้นมองไปที่ห้องสมุดเก่าหลังโรงเรียนอีกครั้ง ต่อมาทุกคนยืนอยู่หน้าประตูห้องสมุดเก่าพร้อมไฟฉายในมือ ทั้งสามเปิดประตูเข้าไปอีกครั้ง โดยไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไร มิวเดินนำเข้าไปกลางห้อง พร้อมกับส่องไฟฉายเข้าไป เขาเจอประตูชั้นใต้ดิน เปียกและไผ่เดินตามมิวลงไปข้างล่าง มิวฉายไฟไปที่กำแพงเห็นข้อความแปลกๆมากมายที่กำแพงหินเก่าๆ มีข้อความเขียนว่าใครลงมาที่นี่คนเดียวต้องหายไปตลอดกาล ทั้งสามคนคุยกันว่าที่นี่มันคืออะไรกันแน่ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงของบางอย่างตกพื้น พวกเขายืนนิ่ง มิวหันไปมองช้าๆ มิวเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนออกไปทันทีที่เขาส่องไฟไปถึง มิวตกใจมากเขามั่นใจแล้วว่ามีบางสิ่งที่นี่ จู่ๆไฟฉายของเขากระพริบและดับไป เปียกตะโกนบอกให้มิวเปิดไฟ มิวเคาะไฟฉายของเขา และหันไปทางที่เขาเห็นเงาแปลกๆ ไฟฉายของมิวติดขึ้นมาเผยให้เห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ มิวตกใจมากเขาผงะถอยหลัง เปียกตะโกนบอกให้มิววิ่ง ทั้งสามคนวิ่งออกมาจากห้องสมุดเก่าทันที ทุกคนนั่งหอบอยู่หน้าห้องสมุดเก่า มิวหันไปมองที่ประตู ประตูปิดเองทันที เปียกตกใจเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พวกเขารีบกลับบ้านก่อนที่จะมืด วันต่อมาพวกเขาเดินคอตกเข้ามาที่โรงเรียน มิวหยุดเดินเมื่อเห็นรอยเท้าประหลาดที่โถงทางเดิน ทั้งสามคนคิดเหมือนกันว่านี่อาจจะเป็นปีศาจตัวเมื่อวานแน่ๆ ไผ่พูด ทำไมมันถึงออกมาได้ โถงทางเดินเต็มไปด้วยรอยเท้าแปลกๆ โรงเรียนของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย พวกเขาสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นแล้ว ไผ่พูดว่าเราต้องกลับไปอีกแล้วใช่ไหม เปียกกำลังคุยกับมิวว่าจะกำจัดมันได้อย่างไร แต่มิวไม่มีแผนการอะไรทั้งนั้น เขาต้องการจะไปคนเดียว แต่เปียกไม่ยอม เขาพูดว่าเขามีส่วนต้องรับผิดชอบ มิวพูดว่างั้นเราต้องวางแผนกันก่อน พวกเขาทำทุกอย่างด้วยมือของเขาเอง ทันใดนั้นสมุดบันทึกเก่าในกระเป๋ามิวก็สั่นขึ้น มิวเปิดกระเป๋าดู ปรากฏข้อความใหม่ในสมุดขึ้นมา กลับมาก่อนทุกอย่างจะสายไป ตกเย็นทั้งสามคนจึงไปที่นั่น มิวบอกกับตัวเองว่าเขาต้องจบปัญหานี้ มิวเดินนำไปที่ทางลับชั้นใต้ดิน ทันใดนั้นปีศาจตัวใหญ่ปรากฏต่อหน้าพวกเขา เขาวิ่งแตกไปคนละทาง เปียกหยิบหนังสือจากชั้นปาใส่ปีศาจ ไผ่วิ่งหนีและสวดมนต์ไปด้วย มิววิ่งมาช่วยไผ่ ปีศาจโจมตีใส่มิว ทันใดนั้นสมุดก็เปล่งแสงขึ้นมา และพุ่งเข้าไปที่ปีศาจทันที ปรากฏเด็กหญิงผมขาวที่เขาเดินที่โถงทางเดิน เธอเล่าว่าเธอถูกปีศาจจับไปตั้งแต่หลายสิบปีก่อน เธอพยายามหาผู้กล้ามาช่วยปลดปล่อยเธอ หลังจากนั้นภาพเธอก็จางหายไป สมุดเล่มเก่าของเธอก็สลายไปด้วย ทุกอย่างกลับมาสงบอีกครั้ง